ก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆคนกันด้วยนะผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Experiment Gregory นะผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าท่อนหลังเนี่ยผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่า น่าจะ ไม่ถูกหรอกนะครับ แต่เขาแต่เกมนี้เขาเกริ่นมามาสั้นๆว่าเราเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มาซื้อของที่ห้างแห่งนี้นะครับ ซึ่งเรามาเป็นคือเราซื้อห้างของของของที่ห้างแห่งนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ ครั้งที่เรามาซื้อครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นครั้งที่แปลกออกไป เพราะว่าเหมือนจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราจะหาความจริงกับเรื่องนั้นว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันแน่นะครับไปะเราจะไม่พูดมากแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยครับ ไปครับ let's go ไปเลย กด play เลยอันดับแรก play ไปเลยนะครับ อ่ะ เรื่องอะไรไม่รู้ แต่รู้สึกว่าเสียงฝนมันจะโปรยปรายซะเหลือเกินนะครับ แล้วก็บรรยากาศนี่ชวนหลอนๆมากๆเลยนะครับ โดยส่วนตัวนะ รู้สึก หลอนๆกับเกมนี้ยังบอกแบบบอกไม่ถูกนะครับ ใจคอไม่ค่อยดีนะกับเกมผีนะฮะ รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับ แต่ก็จะเล่นนะครับ เพราะอยากเล่นนะครับ <laughs> นั่นแหละฮะ เหมือนเราจะขับรถมานะครับ อืม ครับ ขับรถ เอ่อ มันอย่างช้าๆ เชื่องช้า แล้วก็ โอเค เกมนี้มีคนขับบนรถเนาะ ไม่ได้แบบล่อง ไม่ ไม่ได้รถล่องหนเหมือนกับ The Closing Shift นะ ผมว่านะ เออ ดีละ จะได้รู้ว่าเป็นผีหรือว่าเป็นคนนะครับ ถ้าเป็นผีก็ได้ได้วิ่งนะฮะ โอเค เราจอดละ วันนี้ นะครับ เรามาซื้อของนะฮะ แต่แต่ต้องซื้อเอออะไรบ้างล่ะ อืม เดี๋ยวมาดูกัน นะครับ โอเค Shopping list โอ้โห กด E นะครับ ปั๊บเขาให้ เราต้องมาซื้อ Shopping list มีโคลา พิซซ่า แล้วก็ทาโก้นะครับ เอ้ย ถือว่าเกมลื่นใช้ได้เลยนะ เกม เกมนี้นะครับ ถือว่าดีเลย นะครับ ถือว่าเป็นเกมนี้ เป็นเกมที่ดีนะครับ แต่ มันแต่ไม่เห็นขาตัวเองอะ ไม่เป็นไร ผมไม่ว่า นะครับ ขอเวลาสักครู่นะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคครับ กลับมาต่อนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของถูกไหม โอ้โห บรรยากาศนี่วังเวงใช่ไหม <laughs> วังเวงมากนะครับ เหมือนจะ เออผม วิ่ง ผมวิ่งได้ปะเนี่ย คือวิ่งอยู่ใช่ไหมอ๋อ ชิปนี่คือวิ่ง วิกชิปนี่วิ่งใช่ไหม โอเค ชิปวิ่งนะครับ หวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดเกิดขึ้นนะ อันนี้มาแปลงนะครับ อุ๊ย ทำไมกล้องมันมองมาที่ผมวะ เออ ดูดิ ท่านผู้ชม กล้องมันจับตามมองมันมองที่ผมนะ คุณดูดิ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี้ย นี่มันเกมผีใช่ไหมเนี่ย อุ๊ ซื้อ เอ่อ พิซ พิซซ่าทาโก้ แล้วก็โคล่านะครับ ไงเจ๊ เจ๊ทำไรครับเจ๊ เดี๋ยวผมมาซื้อของกับเจ๊นะ โอ้โห เจ๊มา <laughs> พิกเซลเชียร์แตกด้วยนะครับ นะ เอ่อ ต้องซื้อ เอ่อ โคล่าใช่ไหม โคล่าอยู่ไหนวะ อันนี้เค้กนะครับ แม่ง แม่งเอ่ย แม่ง แม่งไม่มีคนเลย แม่งไม่มีคนอยู่สักคนเลย ใครมา เสียงแม่งเลย อันนี้อะไรเนี่ย newspaper อ่า เก็บหยิบได้ป่ะ ไหว โอ้ เอาไปคืนที่ละกัน อ้าว คือผมจะหยิบมาอ่านนะ คือยังไงคือขว้าง คลิกขวาขว้างใช่ไหม งั้นหยิบของโปรดไปสักอันก่อนแล้วกันนะ เบอร์เกอร์สักชิ้นหนึ่ง <laughs> ของอันนี้ของ อันนี้ของโปรดผมนะเนี่ย ยิ่งเป็นเบอร์เกอร์ชีสนี่ยิ่ง นี่ยิ่งใช่เลยมา เจ๊ อ่ะ จัดการ ซื้อผิดไม่เป็นไรนะครับ อยาก อยากกินอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ไปซื้ออันนี้ใช่ไหม โคล่านะครับ พิซซ่า โอ้โห พิซซ่ามันแผ่นนี้เลยเหรอ แม่ง ตายละ โอ้โอ เอาชิ้นเดียวเหรอนี่ อ่า ใช่ โคล่าหนึ่ง ทาโก้หนึ่ง แล้วก็พิซซ่าหนึ่ง อ่า พิซซ่า เอา เอาไปเลยเจ๊ แล้วก็โคล่า โคล่า มีไอติมด้วย แตกเชียร์ เดี๋ยวซื้อไอติมกลับบ้านไปด้วยแล้วกัน โคล่าอยู่ข้างๆนะเห็นอยู่เมื่อกี้ อ่ะ เชิญ เชิญเลยเจ๊ แล้วก็มีเบียร์นะครับ แต่เราจะไม่ดื่มเหล้านะ จะ ปาทิ้งนะครับ กินอะไร อ่า โคล่าใช่ไหม โคล่าหนึ่งอันนะครับ พิซซ่าหนึ่ง แล้วก็ทาโก้หนึ่ง นะครับ อ่ะ นี่ อ่า อะไรนะ โคล่า อ่ะ นะครับ แล้วก็ ทาโก้เนาะ ถูก อ่า ถูกปะ ทาโก้หนึ่งชิ้นนะครับ ทาโก้นะครับ หวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไรแปลกๆเกิดขึ้นนะ เจ๊ก็ยิ่งหน้าตาหลอนๆอยู่แล้ว โอ้โห กลัวเหลือเกิน อ่า หมดละ โอเค หยิบถุงกลับบ้านนะครับ แล้วก็ ไปไหนต่อ กลับ มันจะง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เอ้ย อะไร นี่คือ โคลาไปแล้ว พิซซ่าไปแล้ว ทาโก้ไปแล้ว หมดแล้ว อย่ามีเรื่องอะไรนะเว้ย กลัว รีบเดินกลับบ้านดีกว่า รถอยู่นู่น ใกล้ๆก็ถึงแล้วนะครับ กลัวว่ะ ท่าน เอ่อ ท่านผู้ชม ไม่คา กดแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ อันนี้มาซื้อ อ๋อ ไอ้เมื่อวานคือซื้อของ ของเมื่อวาน วันนี้คือซื้อของของวันนี้ โอ้โห แม่งเลย มันจะซวยอย่างนี้วะเนี่ย อย่า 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 อย่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะ กลัว เดี๋ยวนี้ซื้อเบียร์กับโดนัท แล้วก็พิซซ่า กินเบียร์ด้วยเหรอเพื่อน โอ้นะ ไม่นะ ประตู อ่ะ วัด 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 เอา ประตูเป็นไรอ่ะ อันนี้ก็บิดเบี้ยวนะครับ งอเชียร์ใครมาทำอะไรแถวนี้ อีเจ๊ก็ยังนั่งตรงนี้นะครับ หน้าบูด นั่งหน้าบูดปิดตูดลิงเลยนะครับ ไปดีกว่า โอ้ โอ้โอ้ เหมือนจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว เอาอะไรนะ เอาพิซซ่า โดนัท เบียร์ พิซซ่าไปก่อนสักชิ้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรามีตรงนี้นะครับ มีพิซซ่าชิ้นหนึ่งถูกไหม อืม พิซซ่านะครับ เจ๊เชิญ แล้วก็ อะไรนะ เบียร์กับโดนัท เบียร์ นี่เบียร์ เบียร์ขวดหนึ่งนะครับ แล้วก็อะไรอีก อ่า แล้วก็โดนัท โดนัทอยู่ตรงนี้นะครับ โดนัทชิ้นหนึ่งนะครับ มันเละขึ้นเรื่อยวะ เรา เราเอามาเมื่อวานมันยังเละ มัน มันไม่เละขนาดนี้ ไม่ นี่ไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้มันเละจัง อ่ะ เจ๊ เอาไปเลย เออ ขอบคุณครับ แล้วก็กลับใช่ไหม คงงั้นละ ผมไปดีกว่าฮะ อยู่รู้สึกเหมือนจะมีเรื่องนะครับ อยู่ไม่ได้ละ เจ๊พวกนี้มาอย่างหน้า หน้าจะกลายเป็นซอมบี้หรือหน้า หน้าบูดเป็นตูดลิงนั่น เอ่อ อะไรเจ๊ผมขอบกลัวนะเนี่ยเจ๊ เอาจริงกลัวมากนะครับ อ่ะ ขึ้นรถกลับบ้าน แม่งเอ่ยมาอีกวันหนึ่งละ ไม่ชอบเลย ที่แห่งนี้ โอเค อีเจ๊ก็ยืนอยู่ตรงนั้นปกติประตูก็ยังพังอยู่ อุ้ย เสาพังด้วยรอบนี้ โอ้โห ประตูหลุดมาเชียร์ คงจะไม่มีใครมาเลือดแถวนี้นะ กลัว ไฟก็ดับดับติดติดนะครับ โอ้ ไม่น่าไว้ใจเลย เจ๊มันยังอยู่ โอ้ เจ๊อยู่ เจ๊อยู่ได้ไงเนี่ย ฮะ ผมอยากรู้ นี่มาซื้ออะไร โด โดนัท ซอส แล้วก็ทาโก้ เจ๊มึงกล้าอยู่ในวันเนี้ย โอ้โห พังขนาดนี้ โดนัท ซอส ทาโก้ อ่า canned food ไม่ใช่ เอานี่ เอาโดนัทมา มานะครับ อ่า ชิ้นหนึ่งนะฮะ อ่า วางเจ๊ อ่ะ เชิญ เชิญเลยเจ๊ แล้วก็อะไรนะครับ อ่า ซอสกับทาโก้นะครับ อ่า หวังว่าประตูยังเข้าไม่ได้นะ เฮ้ย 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 อ๋อ อันนี้ห้องน้ำ ใช่ไหม โอ้ เจ๊ผม เดี๋ยวเยี่ยวก่อนนะเจ๊ แป๊บหนึ่ง รอก่อน หนึ่ง สอง สาม ใส่เขาไม่ สงสัยคงคิดมากนะ คงไม่มีอะไรหรอก คงไม่มีเรื่องอะไรหรอก ผมว่านะ โอ้โห เดี๋ยวนะ มันยืนเยี่ยว โอ้โหท่านผู้ชม ขอตัดนะครับ อุยยาทาโก้เหลือชิ้นเดียวด้วย ประเด็น ไปดีกว่าซอสซอสซอสอยู่นี่นะครับซอสอยู่นี่โอเคผมเห็นซอสละ ทาโก้กันเลย ทาโก้อ่ะพี่เชิญแล้วก็ซอสนะครับ ซอสได้ดีมีซอสอ่าซอสอ๋อมีซอสมีซอสเดียว อยู่นะสีต่างแต่ทำไมซอสเดียว เริ่มเริ่มแปลกๆแล้ว ใครวะ มีนะมึงกลัว โอ้วันนี้มีเรื่องแปลกๆว่ะ โอ้ยตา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 ย เออครบแล้ว กลับบ้านดีกว่าเรา กลับนะ อย่าอยู่เลยนะอยู่ไปคงมีเรื่องแน่นอน เฮ้ย ทำไมรถกูหมุนวะ แม่งเอ้ยใครมายุ่งใครมายุ่งกับรถผมเนี่ย กลับแล้ว ไม่อยู่แล้วนะครับอยู่ไปก็รู้สึกว่าหลอนๆแปลกๆนี้มาซื้ออะไรเบียร์พิซซ่าโดนัท เนี่ยเราเวลาจอดเราจอดตรงนะแต่ทำไมพอเราเข้าไปแล้วมันหมุนวะ ใครมาหมุน แม่งเอ้ยมันน่ากลัวว่ะ อุ๊ยประตูซ่อมแล้ว อีเจ๊ก็ยังอยู่ โอเค เฮ้ย เย้ย น่าน่ากลัวว่ะ ถ้าเออออกออกออกได้ปะ ไม่ได้ด้วยวันนี้ ของเขิงคงไม่ของเขิงคงไม่ต้องซื้อแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย คุยกับเจ๊ได้ปะ เหมือนเจ๊เป็นซอมบี้นะครับ มี มากูดดีไหมไม่ดีเออจะไปดีได้ไงอะ โอ้ยน่ากลัว ต้องไปไหนอะ มีกล้องเหมือนกับปีศาจด้วยนะครับแม่งเอ้ย ไม่อยู่แล้ว ยังมี jump scare แต่ใส่กูนา เนี่ยอันนี้ไอ้เจ๊คนที่จะซื้อของด้วยเมื่อวานนะครับ ก็ก็ก็อีเนี่ยแหละโอ้โห ไม่อยู่แล้วต้องไปไหนนะกุญแจทอง แม่งเอ้ย อยู่ไม่ได้ละ ปิดไว้ ว่าร้าย โอ้โหคนนี้ตาย หลอนเชียร์ อย่ามีลุงลุงอย่าลุกมานะลุงโอ้โห เอ่อ test subject เอ่อเหมือนจะจะเป็นประมาณว่าเรา พูดถึงเกี่ยวกับตัวทดลองตัวหนึ่งนะครับอืมเป็น port อันนี้เป็น portfolio นะครับ ที่บอกว่า ผู้ผู้ดูแล H หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่นะครับ ไม่ได้เขาเรียกว่าอ่าเหมือนกับว่า ไม่ได้ยังไงดี ไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้งไม่ได้แจ้งเตือนข้อมูลนะไป ไปด้วยนะครับ เลสเป็นผู้เป็นมนุษย์นะครับ แต่แต่ว่าไม่ใช่อ่าเหมือนกับพนักงานนะครับอยู่คนเดียว เขาขับรถ ที่มีลายเส้นมานะครับมามาที่แคตตาล็อก B ก็คือจุดจุดจอดรถ B นะครับแล้วก็ กับว่า มาซื้ออ๋ออ๋อมาซื้อเบียร์พิซซ่าโดโดนัทนะครับ แล้วก็อ่า คือเรามาซื้อของนะครับแล้วเราก็ ใช้ห้องน้ำ แล้วก็ เขาซื้อไปของทั้งหมดไปสิบเอ็ดอย่างแล้วนะครับ มันจะไม่มีใครนะเอ้ยใครวะน่ากลัว มันเหมือนมีผู้หญิงมาตามมันมีผู้หญิงมามองเราอะเหี้ยเมื่อกี้แม่ง คือต้องไปห้องน้ำใช่ไหม แม่งแบบเปื้อนเลือดอะเหี้ย แม่งเอ้ยอยู่ได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ยแม่งอะไรวะเนี่ยทำไมกูต้องมาเจอเรื่องนี้ด้วย ตายห่าละ ตายของแท้บอกบอกเลย ตาย นะครับตายตายตายกูกลัวผีด้วยตายแล้วโอ้ยตายเอาเล่นต่อ เอาอย่าไปกลัวนะครับเล่นต่อ ติจะแตกนะตอนนี้ ไปไหนอ่ะ คือจะคือจะโผล่มาข้างหน้ากูก็พอตอนนี้ ผมว่ารีบรีบวิ่งดีกว่าแล้วก็รีบปรับรีบวิ่งรีบคือรีบไปเลยเลยนะครับ เชี่ยเอ้ยแม่งเอ้ยสวยกูแล้ว เฮ้ยโอ้โหเฮียใครมานอนตายแถวแถวนี้วะแล้วใครจะอยู่ตรงนี้วะเนี่ย แม่งเอ้ย มีคนใส่ชุดป้องกันนอนตายตรงนี้มาอ่าน โอ้ ไซต์ที่ที่สิบสามคนดูแล guideline นะครับ อ่าได้ เขาเรียกว่าไงดี บอกมันว่าเก็บ รถตู้ที่ใช้สำหรับการทดลองเอาไว้ตลอดเวลาห้องเซิร์ฟเวอร์นั้นอ่าเหมือนกับว่า ไม่ได้มีคนไปดูแลเราก็ไม่ได้มีคนไปเยี่ยมเยี่ยมด้วยนะครับแล้วก็จะมีเฉพาะแค่พนักงานเท่านั้นนะครับ แล้วก็ประมาณว่าไงดีเหมือนมีการกักกันพื้นที่นะครับไม่ให้คนทดลองเข้ามาได้นะครับ ต้องผ่านบททดสอบ นะครับ กับว่าโดนฆ่าหรือเปล่าแล้วมีคนเขียนว่าห้องน้ำ toilet เนี่ยใครมาเขียนตรงนี้วะ ใครแม่งมาเขียนวะ เนี่ย เย้ยผีหลอกไอ้เหี้ย แล้วแบบยืนอยู่ข้างหน้าเลยแล้วอันนี้ใครวะเนี่ย จะเป็นคนดูแลมั้งเนี่ยผมว่าแล้วไอ้สัส เอาคนทำไม ออกได้บ่ เราต้องออกไปที่ห้องน้ำบ้านแล้วแล้วแล้วก็รีบออกจากที่นี่ป่ะ คงอย่างนั้นนะกูผมไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้กลัวมากนะครับ มันไปไหนต่อเนี่ยเอ่อห้องน้ำเหรอ ไหนวะ วิ่งก่อนเลยอันดับแรก อันนี้ ห้องน้ำแน่นอน ห้องน้ำ แล้วยังไง ใครจะถูกขังอยู่ แล้ว ไม่มีใครนะครับ อ่าฮะ อ่าฮะ มีใครเปล่าวะ ไม่มีนะ ต้องดันต้องดันดันได้ไหม เออเออดันดันดันแล้ว เดี๋ยวมีใครมาโผล่หลังกูนะกลัว เย้ย แม่งเถอะแม่งเอ้ยไปแล้วไม่อยู่แล้ว อยู่อยู่ให้ตายอ่ะไม่อยู่แล้ว ไปแล้วหนีแล้ว อือ แล้วไงต่อวิ่ง ลงรถใช่ไหมลงจากรถใช่ไหม ไหนไหนไหนตรงนู้น กูรีบไปแล้วไม่อยู่แล้วอยู่อยู่อยู่ตายแน่นอน อยู่ทำไมฮะไปดีฮะรออะไรอ่ะ วิ่งเลยดิ เออ สัตว์ระทึกมากแม่งเลย เพลงก็เงียบเงียบถึงมันจะไม่ค่อยเงียบเท่าไหร่แต่ก็กลัวไปแล้ว โอ๊ยออกแล้ว เยี่ยมเจอผีไปสองรอบมาจำจำไม่ได้จำสแกนไปสามครั้งนะฮะ ตอนอยู่ในห้องเซิร์ฟเวอร์ครั้งละห้องเก็บของครั้งหนึ่ง แล้วก็ตอนก่อนออกปะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เฮ้ย จบแล้วเหรอ โห เกมนี้ทำโดยเอ่อ นิฮิ แรดเกมนะครับติดตามได้บน Twitter นี่แหละครับ โอ้โหแล้วเราขับไปไหนวะเอ้ย ที่นี่มันดูเหมือนกับสวนทดสวนทดลองนะผมว่านะมันดูแปลกๆอ่ะ มันดูแบบแปลกๆเหมือนกับสวนทดลองอะไรบางอย่างแบบสวนทดลองลับอะฮะ ดูใช่อะมันดูใช่มากๆเหมือนแบบโดนขังนะฮะอ้าวเฮียเกมตับเลยก็สำหรับก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปคลิปถัดไปจากผมนะ งั้นสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ